สวัสดีค่ะ
ตามกำลังวันนะครับท่านเกิดวันอาทิตย์หกจันทร์สิบห้า
น้องก็ ได้มาแล้วนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะ
อังคารแปดพุธสิบเจ็ดพฤหัสสิบเก้าศุกร์ยี่สิบเอ็ดเสาร์สิบ
พาไป บูชาศาลหลักเมืองนะคะก็ทุกคนก็สามารถทำได้นะคะ
พระราหูสิบสองพระเกศเก้านะครับ
ยิ่งในช่วงปีใหม่ก็ต้องทำบุญทำทานนะคะ เป็นนักการเมืองก็ต้องมาบูชาศาลหลักเมืองกันค่ะ
จุดที่หนึ่งนี้ถวายดอกบัวนะครับดอกบัวนะครับจุดที่พระฤกษ์หนึ่งสองสามสี่ห้า ในการจุดที่หนึ่งแล้วลงมาเปิดเพลงทองเพลงรอง
ก็จะถวายดอกบัว อย่างเดียวนะดอกบัวอยู่นะคะ
ขอท่าน มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับจะมีทอง
เราก็กำลังไหว้ศาลหลักเมืองกันอยู่นี่ไหว้พระพุทธก่อนนะคะ
ก็เริ่มตกใจนะครับจบได้นะครับ
ไหว้ดอกบัวค่ะ
ขอเชิญคุณที่มาเป็นโชคเป็นลาภนะครับจากพระสยามตัวราศีพระแพรนะครับ เราเสร็จแล้ว ก็ไปต่อจุดที่สามนะครับจุดที่สามนี้ ตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะครับเราจะมี
ศาลหลักเมืองแล้วนะคะไหว้พระ
ลดหย่อนภาษีให้ได้นะครับจุดได้นะครับ
ก็ได้พวงมาลัย นะ พวงมาลัยนะคะมา เก็บถ่ายรูปกันนะคะ ขอให้ถ่าย คนก็ไหว้กันนะคะ ก็จะมี เอ่อบทสวดนะคะสำหรับศาลหลักเมืองคือตั้งนะโมสามจบ แล้วก็สีโคเมเท เทพเทวานังพระหลักเมืองเทวานังพระภูมิเทวานัง ทีปะทูป จะปุตตังสักกังบันทาสุพยัญชนะสัมปันโนโภชนานัง ค่ะต่อไปเราจะพาไป รูปเอ่อปิด ทอง เพื่อความสุขความเจริญนะคะ นี่แหละค่ะความสุขนะ ก็ติด ทอง แล้วนะคะ นี่เต็ม <laughs> มีทองติดหน้า เดี๋ยวเราก็
ทำบุญของทุกท่านนะคะที่เข้ามาใช้บริการดอกไม้ธูปเทียนนะคะภายในศาลหลักเมือง
ไป เอาน้ำมันนะคะ น้ำมัน ไปเทน้ำมันนะคะก็มี
ไปทำบุญต่อกันทุกท่านนะคะในหลากหลายกิจกรรมเพื่อการกุศลสาธารณะ
น้ำมันอยู่ขวดหนึ่งนะคะที่ได้มา เมื่อตะกี้นี้นะคะเดี๋ยวไปเทน้ำมันกันศาลหลักเมืองนี้ก็อยู่ใกล้เอ่อพระบรมมหา
ค่ะที่ นะคะรวมถึง การเป็นเจ้าภาพ
ราชวังมากเลยนะคะ
ในการทอดกฐินทอดผ้าป่าถวายให้แก่วัดต่างๆในหลากหลายวัตถุประสงค์เพื่อสาธารณะ
สวยงามค่ะ
ฉะนั้นก็อยากจะขอเรียนเชิญประชาชนทุกท่านนะคะได้มาร่วมบุญกับองค์พระหลักเมืองห้าพระองค์ในการบริจาคให้กับการกุศลสาธารณะต่างๆนะคะด้วยการเข้ามาใช้บริการดอกไม้
อ่าอยู่ใกล้ เอ่อ ศาลหลักเมืองก็จะอยู่ใกล้พระบรมมหาราชวังนะคะ
ธูปเทียนนะคะของศาลหลักเมืองกันด้านในซึ่งเรามีให้เลือกทั้งแบบ
นี่ก็บริเวณ น้องก็ทำบุญไปแล้วนะคะเดี๋ยวพาเที่ยวก็
บริจาคตามจิตศรัทธานะคะ สำหรับดอกไม้ธูปเทียนที่บริการบาทให้ท่านได้ช่วยทำบุญภายในศาลหลักเมืองแห่งนี้
ตอนนี้ก็ยืนอยู่ข้างนอกนะคะ กับดูวิวถ่ายรูปนิดนึงนะคะวันอาทิตย์
ท่านสะดวกที่จะทำบุญกันแบบไหนนะคะภายในศาลหลักเมืองก็สามารถที่จะ
นะคะทำบุญทำทานให้ตัวเองนะคะจะได้ มีความสุขยิ่งเป็นนักการเมืองนะคะ
เลือกทำบุญกันได้นะคะเราจะได้ร่วมบุญใหญ่กับ
เป็นสิ่งสำคัญจริงๆ เดี๋ยวพา ไปดูข้างในกันค่ะ
องค์พระหลักเมืองนะคะแล้วก็เทพรักษ์ทั้งห้าได้บุญกลับไปกัน
เติมน้ำมันกันนะคะ ข้างในเป็นยังไง ก็จะเป็นบริเวณด้านในนะคะ
หลายเท่าทวีคูณ
คนก็มานั่งนะคะ เดี๋ยวน้องก็ คง ต้องนั่งบริเวณแถวนี้นะ มาไหว้กันหลักเมืองนะคะ สิ่งสำคัญไม่รู้เขาเอา น้ำมันไปไว้ตรงไหนกันนะคะ สวยงามมาก นะคะ นั่งสวดมนต์ไหว้กันนะ น้องก็จะมา สวดเหมือนกันนะคะ คำบูชาพระหลักเมือง ตรงนี้นะคะ นี่ก็มานั่ง ข้างในแล้วนะคะ ศาลหลักเมืองข้างในนะคะ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูข้างหลังนิดนึงเพราะว่า มีคนก็ ไม่สะดวกนะคะ คนเยอะเกรงใจด้วยค่ะ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ กับการทำบุญที่ศาลหลักเมืองของน้องวันนี้นะคะ คือความสวยงามนะคะ ที่ศาลหลักเมืองนี่สวยงามมากนะคะ ทำบุญทำทานกัน น้องก็จะชอบบริเวณ
คารวะพระเทพาของพระบาทมือจุดที่หนึ่งเป็นลำดับแรกจากนั้นนะคะให้ท่านลงมาที่จุดที่สองสารา
ที่ ความสวยงาม จริงๆ คนก็จะมา
เครื่องสักการะค่ะ
ดูกันนะ
อยู่กับธูปเทียนก็ให้ท่านนำออกไปติดขอพรที่พระคลังมหาสมบัตินะคะหรือว่าพระสยามเทวาธิราชก็ได้นะที่ประดิษฐานอยู่ภายในศาลา
ออกมาก็จะเป็นเอ่อศาลา อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปเติม
จากนั้นให้ท่านมาผูกผ้าแพรค่ะที่เสาหลักเมืองจำลอง
น้ำมันกันนะคะพวงมาลัยก็ จะมาไหว้ ที่นี่ก็ได้นะก็จะมี
สำหรับจุดที่สามนะคะนำพวงมาลัยเข้าไปถวายสักการะองค์พระหลักเมืองทรงจิตนะคะซึ่งประดิษฐานอยู่ในอาคารศาลหลักเมืองจุดที่สามและจุดที่สี่ค่ะนำพวงมาลัยจำนวนห้าพวงนะคะไปกราบ
หลายจุดนะคะพระสลัก พระสยาม เดี๋ยวน้องก็จะไปเติมน้ำมันตะเกียงกันแล้วนะคะ บริเวณนี้ก็ ต่อคิวกันอยู่นะคะ ก็
ท่านที่มีเครื่องสักการะดอกพระพุทธรัตนศรีนครบพิตรองค์ประธานตัวประธานของพระก่อนนะคะ
นี่ก็ส่วนของเตรียมการ
จากนั้นท่านลงมาที่จุดที่สอง ที่ศาลาถวายเครื่องสักการะนะคะเป็นศาลาเปิดโล่ง มาทำการกล่าวคำถวายเครื่องสักการะแด่องค์พระทรงเมืองพระการชัยศรีเจ้าเจ็ดคุ้มและเจ้าหอกลองนะคะเป็นพระทั้งห้าพระองค์
เสร็จแล้วนะคะต่อคิวกันยาวเหยียดเลยนะคะ เอ่อน้ำมันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็
และจุดสุดท้ายจุดที่ห้าคือการเติมน้ำมันตะเกียงพระประจำวันเกิดนะคะธรรมเนียมปฏิบัติที่ศาลหลักเมืองในการเติมน้ำมันนะคะ
จะพาไป เอ่อส่วนอื่นนะคะเห็นว่า คนเยอะมากนะคะที่มาเอ่อทำบุญกันในวันนี้นะคะ
แนะนำให้ท่านเติมที่วันเกิดท่านครึ่งขวดและอีกครึ่งขวดที่เหลือเติมที่ตะเกียงสะเดาะเคราะห์อ่างสีทองที่อยู่ด้านขวามือนะคะ
ก็แนะนำทุกท่านนะคะที่ เข้ามาที่ศาลหลักเมืองมา ทำบุญกันค่ะ คนเยอะมากจริงๆ
มาทำบุญกันที่ศาลหลักเมืองนะคะนอกจากทุกท่านจะได้มาขอพรองค์พระหลักเมืองพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระการชัยศรีเจ้าเจ็ดคุ้มและเจ้าหอกลอง
ปูไหม
เพื่อความเป็นนี้ไปทำบุญต่อให้กับประชาชนทุกท่านในหลากหลายกิจกรรมเพื่อการเพื่อ
เออคุณปูปยานะคะตัวจริงสวยขอบคุณค่ะ เมื่อกี้เขาก็แสยงมองเลยนะคะเพราะว่า
น้ำแหล่งบริจาคตามจิตศรัทธาแก่ผู้ที่สักการะองค์พระหลักเมืองหกสิบบาทท่านได้ร่วมทำบุญกันภายในศาลหลักเมืองท่านสะดวกที่จะ
เขาสวยมากแล้วเขาก็คงงงว่าน้องแต่งตัวแล้วก็ใส่สูทมา แล้วก็พูดภาษาไทย
ทำบุญกันแบบไหนนะคะภายในศาลหลักเมือง
นะคะแต่ว่ามาเจอที่นี่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
เลือกทำบุญกันได้
เนี่ยค่ะ คนเรามาทำบุญก็อาจจะเจอมีดวงก็จะมาเจอกันที่นี่นะคะ
ตามกำลังศรัทธาของทุกท่านนะคะ
ก็นี่แหละค่ะ
สำหรับประชาชนที่มีความประสงค์
ก็
มีห้องสุขาของศาลหลักเมืองเปิดให้บริการแก่ทุกท่านอยู่นะคะท่านที่
ไปต่อเลยนะคะ คงไม่ได้ ศาลหลักเมืองแล้วเดี๋ยวก็จะพาไปบริเวณพระบรมมหาราชวังกันค่ะ
กำลังมองหาห้องสุขานะคะ ทางตรงความ
เข้ามา ข้างในแล้วนะคะ กระบอกปืนต้องไม่หันหน้าเข้าไปที่พระบรมมหาราชวังนะ ก็อยู่บริเวณนี้นะคะ ก็นี่แหละค่ะ ค่ะ อยู่ตรงแยกพระถนน เอ่อ สนามชัยนะคะ ถนน หลักเมืองนะคะ ปืนต่างๆที่ใช้ในการต่อสู้มานะคะ ที่กระทรวงกลาโหมของเรานั่นเองนะคะ ชัดเจน ดีมากดีงาม จนมาถ่ายรูปอยู่ที่เมืองไทยนะคะ เป็นรถตุ๊กๆนะคะ สวยงามมากเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็ สวยงามนะคะ นี่ก็ประชาชนก็มาถ่ายกันแท็กซี่กรุงเทพนะคะ แดดช่างร้อนร้อนมากนะคะ มีกิจกรรม เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ มาถ่ายเวดดิ้งกันอยู่นะคะ เจ้าบ่าว เจ้าสาวนะคะ สวยงาม
เข้าวัดพระแก้วไหมพี่กางเกงขาดเข้าไม่ได้นะคะ
อ๋อ โอเคไม่เป็นไรค่ะ
รับผ้าไหมคะด้านในไม่มีนะจ๊ะ
ค่ะ ไม่ค่ะ ก็โอเค ก็น้องนะคะ มาอยู่ตรงบริเวณพระบรมมหาราชวังแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะไปวัดโพ ก็ เข้ามา อยู่บริเวณพระบรมมหาราชวังแล้วนะ ร้อนแดดมากนะคะ แต่ว่านี่แหละค่ะ พามากราบพระกันวัดพระแก้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปวัดโพค่ะ ติดตามการเดินทาง ของน้องนะคะ ก็ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เดินไปจนถึงท่าเตียนมันก็จะไกล นิดนึงนักท่องเที่ยวเยอะมาก ดูนักท่องเที่ยวข้างหลัง น้องเยอะมากนะคะ นักท่องเที่ยวมา เยอะมาก เยอะมากจริงๆ ติดตาม นิชกรออนทัวร์วันอาทิตย์นี้นะคะ อยู่ที่แบงคอก